โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับทริปที่ 2ของปี
โอ้ เดิน500โลเอ้ย500 เมตร
เหนื่อยนะ
สุดยอดนะ โคตรเหนื่อยเลย มาแบบลกๆเลยนะครับ ก็ทริปนะแจ้นะครับแพรกน้ำแดงนะครับของโคนนะ ก็เป็นที่ป่านะครับเป็น70 ไร่มั้งแต่มันลกๆนะ ก็มาดูผลงานเขาโคตรเหนื่อยเลย โอเค เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ลูกน้องผมจะตายแล้วนะ โอเคในน้
นี่แค่ตอนมานะตอนกลับที่ต้องหาเรือ
ำอยู่ไหนนี่เหรอ
นั่นเลย
เอามากี่ขวด
2
โอ้เอามาน้อยจังวะ
มันมีในกระเป๋าอยู่แล้วมั้ง2 ขวด
ของจานนะ
ของผมนี่อีกขวดนึงต่างหากM100อยู่ในกระเป๋าไง
นั่นแหละเอาไว้ก่อน
กินเลย
หาปลาน้ำเช้าก่อนเขาจะตกละ เทก่อน
นิ่งยังครับนิ่งยังครับพร้อมยัง แล้วแล้วแล้ว พร้อมแล้วแจ้ เอาย้อนเลย
หย่อนเลย อ้าว พร้อมแล้วแต่เรายังไม่พร้อม ใส่ถุงมืออยู่ นี่ ไอ้เหี้ยกัดไม่โดน นี่ โอ้ยกัดยังไงวะ กัดยังไงวะกัดยังไงวะ หมีเนี่ย
ขยับนะครับตรงไหนไม่กินขยับมาเลย
อุ่นติดเบรกเอาไปคันแข็งๆเนี่ยมาแล้ว
ตรงไหนไม่กินขยับมาเลยครับ
เอ้า ทำไมเราตีไม่กินวะ ทำไมเราตีไม่กินวะคนกลืนเขากัดเอากัดเอา นี่ อู้ยแรงดีใช่ไหมเลย นี่ <laughs> นะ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  วุ่นวายเลยวุ่นวายเลย โอ้ปลาไซส์ดีว่ะ
ขยับนะครับตรงไหนไม่กินขยับเลย
จันกงเบียดมาหาผมนี่จันกงตรงคอขาดเนี่ย โดนเปล่า เดินมาหาผมนี่ อย่าวิ่ง ตีอย่างนั้นเลยเหรอ
ลากแล้วนะต้องลากแล้ว
ฮะ อุ้ย เอ้า อุ้ยแวบเลยอ่ะเอ้ยขึ้นเอาได้ใช่ไหม แวบแวบแวบเลยอ่ะท่านกง ไอ้ตัวนี้ตัวเล็กไว้ หืม โอ้โหแฟตแมนแฟตแมน 4X แข็งๆเลย ไอ้ <laughs> ตัวเล็ก เล่นอย่างนี้ตัวเล็กว่ะ ตัวเล็กก็เอานะแต่กงนะ อ้าวมัดยังไงวะเนี่ย เอามัดเสยเลยมัดไงวะเนี่ย อย่าตีไปอย่างนั้นเอาข้างๆ เนี่ยอย่างกับบุฟเฟ่ นะ อย่างกับบุฟเฟ่เลย
ก็บุฟเฟ่ที่แล้ว
เดือดกับบุฟเฟ่อาทิตย์ที่แล้วอีกอุ้ยไข่มาเปี้ยเลย
ขวาเดินครับขวาเดินครับ ขวาเดินครับ เดินนะครับเดินเลยครับพี่เดินหน่อยครับ ขาดไปแล้วอันนึงแหละ ขวาพี่
โอ้ปลาไม่เล็กนะอาจารย์ใช้ดีนะ โอ้โห รูดเลยอะ กัดรูดเลยอะ
โอ้โหข้างหน้านะขึ้นดี
ตัวนี้แหละมันกัดผมอยู่ มันเกิดอะไร โอ้ไซส์ Fat Man Fat Man Fat โอ้ยตัวดีเว้ย ตัวนี้ตัวดีเว้ย Fat Man งัดหงาย โอ้ Fat Man งัดหงาย โหตัวเบ็ดอย่างแข็งอะ โหยกก็ดีอาจารย์ อุ้ยโทษโทษโทษ โทษทีครับ เอาติดอะไรวะ จันกงจะตีขวางไว้งั้นดิ ตีในหน้าตัวเองเนี่ย ถ้าจะตีนะมายืนข้างผมนี่ กินติดพื้นเนาะ
กินไปเยอะหลายตัว
อ๋อว่าติดอะไรหามันติดอันนี้ ชอบตัว ลืมไป
แต่ตัวเล็กแต่ถ้ามาติดคำตัวเล็กนะ
ลองส่งดิจาน โอ้เหยื่อจานตัวใหญ่อะ เรียกแขกก่อน ไปกลางมาแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยแวบเลย เอ้ยเอ้ย ขอข้อขึ้นมาเอ้ย อุ้ยตัวใหญ่ว่ะจาน นี่ตัวใหญ่ปะ งัดให้หงาย เอาโว้ยวันนี้เกิดเว้ย
ผมไม่รู้กูเจอแต่ตัวเล็กอะ
มา ยกก็ดีแล้วมาวังยกก็ดี
ไป
<laughs> น้าบอกอากาศร้อน ออกชิบหาย <laughs> ปลาเค็มว่ะ
เนี่ยทางของชายเลยเป็นเกมปลาหมานมากกับปลาไฟเนี่ย
<laughs> ไม้เดียวเลยรู้เรื่องเลย โอ้
ชีวิตเสียแซวเขาได้เลยนะ
โอ้ทอด
เสียแซวแต่แอคได้เลยนะ ไหนอ่ะเต็มตีนอ่ะ เขาอยู่เกาะกลางแล้วเดินไปไหนแล้ว
สายตัวนะครับสายตัวนะ สายตัวนะครับสายไกลเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยมีไซส์มีไซส์ ดิมเลด โอ้ยเรียบร้อยนู่น ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
หลุดแล้ว
หูใหญ่ด้วย แล้วนู่นน่ะ ฝ่าตัวครับฝ่าตัวหนึ่ง ฝ่าตัวหนึ่ง
เอ้ย
ฝ่าตัวครับ อันนี้ไงโดนเลยฝ่ายาวฝ่ายาวตัวนึง
ปิดแดงปิดแดง
หลุดเหรอ เออผมก็หลุดเลยหาเอ้ย น่าจะไซส์ดีเลยอะ